พวกเราก็คงจะเคยเห็นชาวญี่ปุ่นหลายคนเลยที่เขาสนใจในศิลปะการต่อสู้มวยไทยครับ อ่าเรารู้ว่าเขาชื่นชอบใช่ไหม แต่ทีนี้ก็มีคนหลายกลุ่มเหมือนกันที่เขามองว่า มวยไทยเนี่ยคือศิลปะป้องกันตัวสุดสยอง รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต โดยชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งครับ เขามีชื่อว่าฮีโร่นะ เขาบอกว่า เมื่อตอนที่ยังเด็กนะผมอ่อนแอ แล้วก็ไม่มีกำลังกายที่จะเล่นเบสบอลกับเพื่อนๆได้เลย ทีนี้พอผมโตเป็นผู้ใหญ่ผมก็เริ่มว่ายน้ำแล้วก็จ็อกกิ้ง พัฒนาความแข็งแรงทางร่างกายในระดับที่ปกติธรรมดาที่คนทั่วไปเขาทำกัน แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าผมจะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ผมก็ไม่เคยเก่งเรื่องกีฬาเลย แล้วก็ไม่เคยชกต่อยกับใครด้วย อาจจะเป็นเพราะไม่มีใครสนใจผมก็เป็นได้ ดังนั้นเมื่อผมอายุ สามสิบ กว่าๆ ผมก็เริ่มอยากจะเรียนศิลปะการต่อสู้บางประเภท ก็คิดไปว่าศิลปะการต่อสู้ที่รุนแรงอย่างคาราเต้นี่อาจจะยากเกินไปสำหรับผมนะ ดังนั้นผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปเรียนไอคิโด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอ่ะเดี๋ยวก่อน บางคนไม่รู้ว่าไอคิโดคืออะไร ไอคิโดเนี่ยมันเป็นศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นสมัยใหม่ครับ ที่มีการพัฒนาโดยโมริเฮอิ เป็นการรวมศิลปะการต่อสู้ปรัชญาแล้วก็ความเชื่อทางศาสนาไว้ด้วยกัน มันเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ใช้ป้องกันตัวเอง แล้วก็ป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บด้วย ลักษณะก็ประมาณใช้โมเมนตัมแรงดึงดูดของโลกให้เป็นประโยชน์นะนะทำให้ศัตรูพลิกล้มไปมาอะไรประมาณนี้ครับ อ่า นั่นแหละคือไอคิโด นั่นแหละคุณฮิโร่เขามีความรู้สึกว่าไอคิโดมันน่าจะนุ่มนวลและเหมาะกับเขากว่า เขาก็เลยเริ่มเรียนไอคิโดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผมได้ฝึกไอคิโดมาเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว และผมเชื่อว่าผมเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งเลย แต่หลังจากที่ฝึกไอคิโดมานานหลายปีนะ ก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยอยู่เสมอก็คือ ไอคิโดแข็งแกร่งหรือเปล่า โอ้โห เรียนมาตั้ง ยี่สิบ ปีแล้วเพิ่งจะมาสงสัย ประการแรกไอคิโดไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโจมตีคู่ต่อสู้ ดังนั้นคำถามดังกล่าวนี้อาจจะไม่มีความหมาย แต่เมื่อผมได้ยินคนพูดว่าไอคิโดเป็นของปลอม หรือมันเหมือนกับการเต้นรำแบบนี้ ผมก็อยากจะเถียงกลับไปนะ แล้วพูดว่าทำไมคุณไม่ลองทดสอบด้วยตัวเองล่ะ ในตอนนั้นผมก็เลยมักจะคิดถึงสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะ ถ้าหากว่าไอคิโดต้องแข่งขันกับศิลปะการป้องกันตัวหรือกีฬาต่อสู้ชนิดอื่น และวิธีที่เป็นไปได้บางอย่างในการจัดการกับเรื่องนี้ก็คือ ให้ยูโดนะรักษาระยะห่างและอยู่ด้านหลังโดยไม่ต้องจับล็อก เคนโดไม่ยืนด้านหน้า บล็อกด้วยครึ่งหนึ่งของร่างกายแล้วก็อยู่ด้านหลังคือลักษณะการต่อสู้ของแต่ละศิลปะเขานะครับ ประมาณว่าจินตนาการว่าฉันเป็นไอคิโดนะ แล้วก็มีคาราเต้อยู่ด้านหลัง มีเคนโดอยู่ด้านหน้า แล้วก็พลิกไปพลิกมาเอาชนะเท่แบบนี้ที่เขาคิด ไอคิโดเป็นที่หนึ่ง อ่า เขาก็พยายามจะคิดอย่างนั้นครับ ในขณะที่ผมกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ในหัวผมก็ตระหนักได้ว่า ถ้าเกิดเป็นมวยไทยล่ะที่มาอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย มวยไทยถือเป็นศิลปะการต่อสู้ที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดแล้ว สิ่งเดียวที่ผมคิดได้ก็คือวิ่งหนี อ้าวที่เมื่อกี้ยังจินตนาการว่าเอาชนะคาราเต้เคนโดอะไรอยู่เลย เขาบอกว่ามวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่น่ากลัวอย่างแท้จริง ผมอยากพูดเกี่ยวกับด้านที่น่ากลัวของมวยไทยจากมุมมองของมือสมัครเล่นอย่างผมนะ เขาก็มีการพูดถึงเรื่องของโทนี่จาอ่ะเขาก็ดูต้มยำกุ้งดูองค์บากนะครับหนังไทย เขาก็แนะนำว่าถ้าใครยังไม่เคยดูให้ไปดู เสร็จแล้วเขาก็ถามว่าคุณคิดยังไง แน่นอนว่าเนื่องจากมันเป็นภาพยนตร์นะอาจจะมีการแสดงเกินจริงบ้าง แต่ฉันคิดว่า นี่คือศิลปะการต่อสู้ที่ประกอบด้วยการเน้นการโจมตีเพียงอย่างเดียว เพื่อสร้างความเสียหายให้กับคู่ต่อสู้ ศอกและเข่าถือเป็นอาวุธสังหาร และเขาก็มีการพูดถึงปรมาจารย์ไอคิโดนะ ถือว่าเป็นระดับสูงของไอคิโดเลยมีการปะทะกับมวยไทยครับ แต่ก็โดนโจมตีอย่างรุนแรง เขาก็เสียความรู้สึกนิดนึงนะล่ะ เพราะว่าเขาฝึกไอคิโดมาตั้ง ยี่สิบ ปี แต่เขาก็เข้าใจว่ามวยไทยนี่เป็นกีฬาอ่าไม่ใช่กีฬา เขาเรียกว่าศิลปะการต่อสู้ ที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งแล้วก็น่ากลัวสุดสยอง แต่ผมว่าถ้าเขาได้เห็นกุนคแมนะจะสยองยิ่งกว่านี้อีก กว่าจะชกกันได้สักหมัดนี่รำกันจนหอบเลย เพราะว่ากุนคแมนี่เป็นการต่อสู้ที่เล่นกันถึงตายครับ คือเหนื่อยตายกันไปข้างหนึ่งน่ะไม่บาดเจ็บหรอก เต้นกันจนเหนื่อย อ่ะทีนี้คุณฮิโร่เขาบอกต่อว่าคุณคิดว่ายังไง ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะ ถ้าคุณได้เข้าสู่การต่อสู้ในระยะประชิด คู่ต่อสู้ที่เป็นมวยไทยเนี่ยจะจับหัวคุณแล้วก็โจมตีคุณอย่างรุนแรงด้วยศอกและเข่า เรียกว่าแคลมอ่าเป็นภาษาการต่อสู้มั้งผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไร คุณจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องรักษาระยะห่างแล้วก็อยู่ห่างไว้ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ คนคนนั้นเขาก็จะกระโดดมาตีเข่าคุณแล้วคุณก็จะกระเด็นออกไปเลย แล้วเขาก็สรุปนะ ทุกคนครับ ถ้าเกิดทะเลาะกับคนที่มีการฝึกมวยไทยมา ขอให้คุณวิ่งหนีให้เร็วที่สุด อันนี้ก็เป็นบทความของคุณฮิโร่ที่นี่มาอีกคนนึง เขามีชื่อว่า อ้าวเขาไม่ได้บอกชื่อ แต่ว่ามันเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการต่อสู้ของญี่ปุ่นครับ มีชื่อว่า e-Fight Japan เขาบอกว่ามวยไทยเนี่ยคือการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ความตายรอบที่หกมันน่ากลัวเกินกว่าการต่อสู้เสียอีก หมายถึงยกที่หก เขาบอกว่ามาคุยกันเรื่องเสน่ห์ของมวยไทยกัน ผมอยากจะเขียนถึงบางตอนที่จะช่วยให้คุณเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของมวยไทย หรือถ้าพูดให้ถูกต้องก็คือทำให้คุณได้สัมผัสถึงความแปลกประหลาดของโลกมวยไทย มันมีการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดที่ไม่สามารถจำกัดไว้ในกรอบของกีฬาได้ มีวลีหนึ่งที่แฟนมวยไทยทุกคนต่างรู้จักนั่นก็คือยกที่หกแห่งความตาย ในโลกของมวยไทย ประธานหรือเจ้าของยิมคือผู้มีอำนาจโดยเด็ดขาด และความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับนักสู้ก็คล้ายคลึงกันกับความสัมพันธ์ระหว่างนักมวยปล้ำซูโม่กับหัวหน้าค่าย ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างนายกับบ่าวนั้นมีการบังคับใช้อย่างเคร่งครัด โอ้โห ใช้คำว่านายกับบ่าวเลย อย่างที่เราทราบกันดีว่ามวยไทยเป็นการพนัน เขาบอกมานะ โดยประธานาธิบดีและเจ้าของกีฬาก็จะวางเดิมพันให้กับนักมวยของตนเองเป็นธรรมดา ถ้าเราแพ้ตรงนั้นเราจะเดือดร้อนแน่ ประธานผู้ที่ประสบความสูญเสียจะต้องโมโหและระบายความโกรธกับผู้เล่นแน่นอน นี่เป็นฉากที่ไม่เคยเกิดขึ้นในญี่ปุ่น แต่ที่ไทยน่ะ บางครั้งคุณอาจจะพบกับท่านประธานที่เขาต่อยนักสู้ที่พ่ายแพ้ด้วยหมัดหลังจากการแข่งขัน เรียกว่ายกที่หกแห่งความตาย เพราะว่ามวยไทยจะแข่งกันห้ายกยกละสามนาที ความหมายที่แท้จริงของเขาน่าจะหมายความว่าแข่งกันห้ายกนั่นแหละ แต่ยกที่หกใครที่แพ้นะ นั่นแหละคือยกแห่งความตายของเขา เขาก็พูดถึงฮิโรชิโยชิทากะครับ เคยไปต่อยที่สนามมวยลุมพินี คู่ต่อสู้ของฮิโรชิเนี่ยตอนนั้นก็คือนักสู้หนุ่มมีชื่อว่าซาตานฟา ที่เพิ่งเรียนจบและกำลังจะอุทิศตนให้กับมวยไทย แต่เขาก็โดนโยชิทากะน็อกเอาท์ ก็คือฮิโรชิโยชิทากะเนี่ยแหละน็อก ผมได้ยินคนรู้จักชาวไทยคนหนึ่งเล่าว่าหลังจากจบการแข่งขันนะ ประธานสโมสรโกรธจัดเลยและพูดว่าเราแพ้คนญี่ปุ่นได้ยังไง ซาตานฟานี่ไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงสถานฟาหรือเปล่า ก็นั่นแหละครับ ประธานสโมสรก็โกรธจัดบอกเราแพ้คนญี่ปุ่นได้ยังไง ทีนี้ก็ต่อยกับคนที่แพ้หนักซ้ำๆเลย แม้ว่าจะไม่ได้ต่อยที่หน้านะ แต่ก็เข้าที่หน้าอกกับท้อง และนักสู้คนนั้นก็นั่งอยู่บนเก้าอี้โดนต่อยโดยเป็นเวลานาน จนในที่สุดก็เอาหัวลงก็น่าจะสลบมั้ง เขาบอกว่าในโลกของมวยไทยเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะที่ยิมจะดูแลเรื่องอาหารเสื้อผ้าและที่อยู่อาศัยของนักสู้ แม้ว่าในปัจจุบันดูเหมือนว่าพฤติกรรมดังกล่าวจะลดน้อยลง กล่าวอีกในหนึ่งก็คือประธานยิมได้ลงทุนล่วงหน้าแล้ว และต้องการคืนทุนอย่างมาก วิธีเดียวที่จะชดเชยความสูญเสียเหล่านั้นได้ก็คือผู้เล่นต้องชนะต่อไป ผู้เล่นแต่ละคนจะต้องต่อสู้จนสุดความสามารถเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในกรุงเทพ หากพวกเขาแพ้นะ พวกเขาอาจจะโดนไล่ออกและส่งกลับไปยังชนบท ยิ่งกว่านั้นถ้าพวกเขาแพ้พวกเขาจะต้องเผชิญกับรอบที่หกอันโหดร้าย ซึ่งจะทำให้พวกเขาสิ้นหวังมากขึ้น ความสิ้นหวังนี้อาจจะต้องแลกมาด้วยเงินทองและความเป็นอยู่ อาจกล่าวได้ว่านี่เป็นจุดแข็งส่วนหนึ่งของมวยไทย อ่ะ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจของเขาครับ เป็นไง ชาวญี่ปุ่นพูดถึงมวยไทย มันเหมือนเป็นอะไรที่มันโหดร้ายเป็นการต่อสู้ที่ไม่ใช่กีฬาขนาดนั้นเลยแต่ละคน ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ